สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER TikTok Channel นะครับผมก็จะก็วันนี้ก็อยู่ในเกม จี ที อะไรวะ จี ที ซี เอช แล้ว Gamer Studio นะครับผมก็ผมเกมก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสร้างตัวละครตัวผมก็จะเป็น zio GAMER นะครับ เริ่มจากทรงผมนี้กันแล้วกันนี่แล้วก็เอาเป็นตา ตานี้มั่ง เอาเป็นเหมือนเดิมมั่งครับคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวกลับก่อนเฮ้ยนี่เอาเป็นตานี้เท่สุดนะผม แล้วก็เสื้อนะผมเอาเป็นเสื้อนี้ เสื้อนี้ก็แล้วกัน มันมีหลายชุดนะผม โอเค เดี๋ยว ชุดนี้ก็แล้วกัน โอเค มันจะมีชุดไหนดี อาจจะเป็นชุดนี้ก็แล้วกัน โอเคดวงตาแล้วก็ เอาเป็น เอาเป็นไซส์ไหนดี นี่ นี่ เอาเป็นสีเขียวไปก่อนก็แล้วกัน มันจะไม่มีสีแดง แล้วก็ดาบ เอาเป็นดาบสีนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ธาตุไฟเอาไปด้วย มาตั้นป้อนชื่อนะผม โอเค เอานี่ออกก่อน อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะคือ Z I Gamer นะผมใส่ไปก่อนเพราะว่าใส่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม โอเค ไปที่ Survival นะผมมันมีด้วยนะผม Studio Elephant แล้วก็ Skin นะผม ผมจะเอาด่านไหนนะด่านนี้ก็แล้วกัน ผมจะเอา วี เอส มาสู้กับผู้หญิงคน ผู้หญิงคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะผม เอา action มาดิ โอเค ลองดูมันจะสู้นะผม โอ้โคกวินนะผม โอเค แค่นี้นะผม มา เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะเราเล่นไปได้นะขอเล่นเป็นสมัยไอเฟิลด้วยนะผม โอ้ เจอตัวนี้เรา โอเค มาเลย let's go มาดิ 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 ตัวผมยังขยับอยู่ โอเค มาต่อไป มาดิ มาดิ แล้วก็นี่นี่นี่เจอนี่ เจอนี่ เจอนี่โดนไปอีก โดนไปอีก โดนไปอีกหน่อย โดนไปอีกหน่อย โอเค ใกล้จะโดนแล้ว แล้วก็ไม่ ไม่ แล้วก็ไม่ โดน ต่อไปนะผม เจอกับไอคนนี้มั่งนะผม มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ โดน โดนลูกอีก สวนกลับ โดนไปอีก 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 แล้วก็ไม่ แล้วก็นี่ นี่นี่นี่ แล้วก็โดน โดนท่านี้อีก โดนเข้ามาดิครับ โดน ต่อไปนะผม เราจะได้ไปถึงยานแล้ว โอ้โห เจอกับผู้หญิงคนนี้อยู่แล้ว มาอยู่ดิ ดาร์คแอนเจิลนะผม จำได้นะผม มาดิ มาดิ แล้วก็นี่นี่ แล้วก็นี่ ไม่ ไม่ โดน โดน โอเค จะได้ประมาณนั้นผม เดี๋ยวขอเล่นไป กี่ชั่วโมงนะผม มาดิ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่แล้วก็โดนโดนเข้าไปอีก โดนไปอีกที่ โคตรเดือดแล้วก็นี่สองต่อสองนี่ โดนธาตุน้ำไปหน่อยธาตุน้ำไปหน่อยก็ไม่แล้วก็ไม่ โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับของเกมไอ้อะไรวะ G A Studio R R Studio นะครับก็ถ้าใครชอบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ